การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิต และสันติสุข สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ เขียนโดย อาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันนะคะ คือ บางคนถูกขับเคลื่อนโดยความบาปและผีร้ายวิญญาณชั่ว ในพระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 16 กล่าวว่า ประชาชนจากเมืองที่อยู่รอบกรุงเยรูซาเล็มมารวมกัน และพาบรรดาคนป่วย และคนมีผีโสโครกเบียดเบียนมา และทุกคนก็หาย ในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 กล่าวว่า พระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่ง ไปยังเขตแดนของเมืองเกราซา พอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือ ชายคนหนึ่งที่มีผีโสโครกสิงออกจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์ทันที คนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพ ไม่มีใครสามารถล่ามเขาไว้ได้อีกแล้ว แม้จะด้วยโซ่ตรวน เพราะเคยล่ามโซ่ใส่ตรวนเขาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็หักโซ่และฟาดตรวนหลุดออก ไม่มีใครมีแรงพอจะทำให้เขาสงบได้ เขาคลั่งร้องอื้ออึง และเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอตามอุโมงค์ฝังศพ และบนภูเขาทั้งกลางคืนและกลางวัน คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ บางคนนะคะ เป็นทาสของความบาปและวิญญาณชั่ว ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 1 กล่าวว่า เพื่อเสรีภาพนั้นเอง พระคริสต์ จึงได้ทรงให้เราเป็นไท เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่นและอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลย ชีวิตของพวกเขาถูกขับเคลื่อนโดยความปรารถนาชั่ว ราคะตัณหา และการควบคุมของผีร้ายวิญญาณชั่ว อาจารย์เปาโลได้ตักเตือนคริสเตียนที่เมืองกาลาเทียว่า พวกเขาไม่ควรทำให้หลงไปโดยอำนาจของความมืด ในกาลาเทียบทที่ 3 นะคะ พระเยซูสามารถปลดปล่อยคนให้ออกจากพันธนาการของความบาป และอำนาจของวิญญาณชั่ว เพื่อที่พวกเขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ มีองค์พระเยซูคริสต์พระองค์เดียว ที่ทำให้พวกเราเป็นไท เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราจงตั้งมั่น และอย่าเข้าเทียมแอกกับการเป็นทาสอีกเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงให้พวกเราได้มีเสรีภาพ จากการเป็นทาสของความบาป ขอฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยพวกเราให้ตั้งมั่นคงยึดติดกับพระองค์ และมีชีวิตอยู่ตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อถวายเกียรติพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ